วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะเด้อ ปูก็แวะมาเข้าป่า เจอดอกนี้ เห็นแต่ไกลเลยจะดอกนี้นะ โอ้ยสวยอ่ะ สวยมากเลยพี่น้องจ้ะอือนะ งาม จะแก่ไหมเนี่ย โอ้ย โอเคอยู่แล้วจ้ะ รอดพ้นสายตาผู้คน เห็นหมวก ไวๆ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย หนอนเจาะเบิด เหลือแต่หมวกเขา หนึ่งดอก สองดอก มีแค่สองดอก มีเห็ดในกอหญ้าจ้ะ นี่ อืม สวยมากเลยนะ โอ้ย สวยงาม แก่หรือยังเนาะดอกนี้นะ น้องจ๋า เนาะ เจ้ากะ งัดยังไงไหวเนี่ยพี่น้อง โอ้ เกิดในตอไม้ค่ะ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ได้เท่านี้นะพี่น้องยาเนี่ย ปาดเอาจ้ะ